เช้านี้ ออกมาเก็บมุ้งดักกุ้งนะฮะ น้ำมาขึ้นเยอะเลยครับผม นี่คลองบ้านผมนะครับ นี่ ดักทิ้งไว้เมื่อวานนะฮะ เช้านี้เลยมาเก็บครับ นี่ครับ จุดนี้ฮะ มัดเชือกไว้ครับ เป็นมุ้งดักกุ้งนะครับ แต่ผมอาศัยดักปูดักปลาด้วยครับผม ดักได้หมดนะฮะ มาดูหลังนี้กันครับ จะหมานไหม รู้สึกเชือกตึงๆนะฮะ ดูสิครับ ดึงขึ้นมา ขึ้นมาครับ ดึงขึ้นมา โอ้ยมีดิ้นครับ มีดิ้น โอ้โอ้ แขยงครับโอ้ย ฝูงแขยงเข้าครับ ฝูงปลาแขยงเข้าครับ อื้อหือ หนักนะ เดี๋ยว กลัวโทรศัพท์จะร่วงน้ำ โอ้โห ดูครับ โอ้โห ฝูงปลาแขยงครับผม หลังนี้ โอ้โห โอ้ ดูฮะ เยอะมากเลยครับ คุยยกไม่ขึ้น โอ้ย โอ้ย ดูครับ โอ้ หลังนี้หมานครับ มุ้งจะพังไหมเนี่ย ดูครับ มุ้งผมตึงย่นลงนะฮะ ดู โอ้ เยอะมากเลยครับ ว้าว มันหมานครับผม โอ้ ดูฮะ ปลาแขยงครับ ฝูงแขยงเข้ามุ้งนี่ครับ โอ้ สุดๆเลยฮะ โอเคครับ มันหมานแล้วครับผม เช้านี้ ได้กินปลาแขยงนะครับผม เอาไป แขยงนี่จะทำเมนูฉู่ฉี่ครับ ฉู่ฉี่ปลาแขยงครับ อร่อย โอเคฮะ กดไลค์กดติดตามครับผม ภาคภูมิคนหากินครับ มันหมานครับผม